แค่ทำไมไม่เอาหัว
แม่กินแค่นี้
Good tidings we bring.
ขณะนี้เวลา 10:07 น.ไหนเพื่อนเราอะทุกคน กี่โมงแล้ว
หนูได้คนขับรถไฟฟ้าแล้วค่ะ
10:41 ไปเดินทาง เราจะไปคาเฟ่คริสต์มาส
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleigh song tonight. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
วิดีโอด้วย ปากซิดกันว่าชนะคน นี้
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells,
โอ้ย เป็นตากล้องที่
jingle bells, jingle all the way.
เหนื่อยแน่
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
ขออนุญาตไปยังคะเนี่ย มึงเหรอ ขออนุญาตถ่ายนะ
ไม่ให้เผยแพร่ใช่ไหม
อันนี้คือ พูดชื่อเมนูสิ
ไม่รู้อะ Raspberry Almond Tart ไม่ใช่เหี้ย
นี่
มัทฉะ
ใช่ มัทฉะ red berry
เบอร์รี่
อันนี้
Honey black tea แล้วของกูอะ
black honey black tea อันนี้ black tea
Black
ราสเบอร์รี่ แค่ทำไมไม่เอาหัว พอโอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหมอุ้ยทำไมหน้าเป็นงั้นน่ะ มันสีทองมากอ่ะ
หน้าเมือก
มึง ใช่หรอ อันนี้เปิดรับแสงที่เท่าไหร่อ่ะ
แล้ว
โหแดดแรงมากนะ
Let's go ที่ไหนนะ เฉลิม ชื่ออะไรนะ
เฉลิมหล้า
เฉลิมหล้า เป็น street art
เป็นคาฟิตี้
Let's go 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 เป็นกราฟฟิตี้เหรอ Let's go แค่นี้ ว้าว มันเป็นบันไดอีกแล้ว ใช่ เอ้ย บันไดอีกแล้ว ฟ้อนล่มเหรอ โชว์ฟ้อนล่มเหรอ พี่หลอกวิญญาณหลอน
มีไปไหนไม่รอดหรอก
เรากำลังจะไปบะหมี่ตาต๋องอีกกี่นาที
หลาย
อีกกี่เมตร
150
150 เมตร go go
รถหวาน ใช่ไหมใช่ซอยนี้ใช่ไหม เอ๊ะ
ใช่ เอ๊ะ
หรือต้องเดินไปซอยหน้า
ซอยหน้า
ซอยหน้าเนาะ
ซอยหน้า ซอยหน้า แพลวนำเร็ว
น้ำอยู่
อ๋อเหรอ
ซอยนี้
ซ้ายนี้เนาะ
ทำไมร้านมันแบบสุดยอดเลยนะ
ให้แพลวเข้าไปก่อนทำไม
เข้าตอกเข้าซอย
เราจะได้กินบะหมี่แล้ว
ทุกคนเด็กๆรอแม่สักครู่นะ แม่กำลังรีบอยู่ อันนี้ของแม่เองเพราะแม่กินน้อย แม่กินแค่นี้ เหลือพวกกู
แม่
แบ่งกัน
แม่คะ
ใช่ ร้านนี้แหละ ชี้เข้าไป ถูกต้อง
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your king. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring some out.
Here.
ชอบที่ไหนที่สุด 1 2 3 1 คือคาเฟ่ 2 คือร้านอาหาร 3 คือคาเฟ่ที่สอง 3
For we all like a figure
กลับบ้านค่ะ
with all
รอแพลวค่ะ บ๊ายบาย
For we all like
เอาป้ายปิด
for we all like a figure pudding. For we all like a figure pudding with all this good cheer.